ชายคนหนึ่งรู้สึกทุกข์ใจเพราะอวัยวะเพศมีขนาดใหญ่เกินไป จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับประธานหญิงในบาร์ทั้งคู่ใช้เวลาคืนหนึ่งร่วมกันที่โรงแรม ประธานหญิงรู้สึกพึงพอใจในตัวเขาอย่างมาก วันถัดมาด้วยความรู้สึกขอบคุณ ในทีมแข่งรถที่เธอบริหารจัดการ จ้างเขาเป็นพนักงานล้างรถ แต่ประธานหญิงไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของชายหนุ่มคือตำนานรถแข่งระดับโลก แล้ววันหนึ่งเขาถูกเจ้าของอู่หญิงร้องขอ ให้นำสัมภาระขึ้นไปส่งบนภูเขา
ขับรถเป็นไหม
5 ปีไม่จับพวงมาลัย
เฮ้ยขับได้ก็พอแล้วไปเลยรีบไปส่งอะไรเข้าไป เร็วๆรีบไปส่งอะไรขึ้นเขานะ
ต้องเร็วแค่ไหนเนี่ย
ยิ่งเร็วยิ่งดี
แน่พี่เหิงดูถนนเส้นนี้ดิถนนเส้นนี้เนี่ยยากกว่าถนนแข่งอีกนะถ้าให้ทีมเรามาฝึกที่นี่แล้วก็รับรองพัฒนาแน่ชัวร์ป้าบ
นี่มันถนนหมู่บ้านเซินเจียนี่นะ พวกเขาจะให้เราฝึกเหรอ
อะโธ่พี่เหิงน้องจัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะถึงตอนนั้นพวกเขาต้องยอมยกถนนให้เราใช้แน่นอน <laughs> นี่พี่เหิงเดี๋ยวผมพาซิ่ง <laughs>
พี่ไอ้ขับโหดไปปะเนี่ยตามไม่ทันเลยอ่ะ
เอ๊ะ พักนี้น้องฝีมือดีขึ้นเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าได้ถนนเส้นนี้นะอีกสัก2 เดือนรับรองทั่วเมืองจิงไห่ไม่มีใครเทียบผมได้แน่ <laughs>
ข้างหลังมีรถตามมา
มันจะเป็นไปได้ยังไง อาจจะอ้าวฮะตามจริงฮะงั้นเดี๋ยวต้องโชว์ให้รู้ฝีมือสักบ้าง
เกะกะเว้ย รถอะไรวะเร็วชะมัด
รถน่าธรรมดาละแต่คนขับไม่ธรรมดาแน่อย่างน้อยในเมืองจิงไห่ไม่มียอดฝีมือแบบนี้
เร็วขนาดนั้นเป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ เราไปทำเรื่องก่อนเถอะ
พ่อรถคันนี้แพงมากนะเจ้าของรถเดี๋ยวก็มารับรถแล้วนะจะทำไงดีเนี่ย
ขาดแค่อะไหล่นี้ชิ้นเดียวไม่รู้ว่าจะส่งทันไหม
เยี่ยวผิงอะไรจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะแล้วใครเป็นคนมาส่งล่ะ
ให้อาโจส่งมาแล้วนะ
อาโจเหรอเขาก็รู้แต่ล้างรถช่วยทำเรื่องเล็กๆจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเขาขับรถอะไรมา
ก็รถวันเอ็มสิที่พี่เอากลับมา2-3 วันก่อนไง
วันเอ็มเหรอคันนั้นจะเพิ่ง modify หนักๆไปเองนะนั่นเตรียมไว้ให้ชิงเชียนเอาไปฝึกสนามอาชีพเลยนะคนทั่วไปจะขับได้ยังไงล่ะอีกอย่างตลอดหลายปีมานี้ฉันไม่เคยเห็นเขาขับรถเลยนะถนนในหมู่บ้านก็แคบแล้วก็อันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
ขึ้นเขาอย่างน้อยก็ต้องใช้40 นาทีเขาเพิ่งออกไปเองงั้นฉันเรียกกลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิ เหมือนเขาถึงแล้วนะ
เป็นไปไม่ได้ นี่แค่ผ่านไป10 นาทีนะ รอได้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงสักที
กุญแจรถ ขับไวมากนะ อ๋อก็ผ่านทางลัดไง ถนนเส้นนี้ฉันขับมา10 กว่าปีจะไม่มีทางลัดอะไรกันล่ะหมอนี่มัน หรือว่า
พ่อคันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วให้ผมลองนะ
เฮ้ย เดี๋ยว รถคันนี้ทั้งคันผ่านการปรับแต่งมาอย่างจัดเต็มเลยนะอะไรธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นมันไม่เข้ากับแรงม้าของรถคันนี้หรอก ถ้าสตาร์ทมันขึ้นมารถอาจจะพังยับก็ได้
ทนายโปรจริงอะนะจะมาล้างรถทำไม ลบ ถอยไปสิ
เฮ้ย
อาโจ หยุดป่วนได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ทำไมเป็นงี้เนี่ย
เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอาโจน่าเป็นใครกันแน่
โอ้ยมารับรถครับ
เจ้านายโอ้ย
อะไรของนายเนี่ยฮะ พวกลือซ่อมรถกูพังเหรอรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะฮะ จ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
น้องฟังพี่อธิบายก่อนนะครับต้องขอโทษจริงๆขอเวลาพวกเราหน่อยนะเดี๋ยวเราจัดการ
พอเลยเลิกพร่ำไร้สาระรู้ไหมว่าฉันซื้อมาแพงแค่ไหน จ่ายมาเลย10 ล้าน10 ล้านเหรอจะปล้นกันหรือไง
10 ล้านเหรอ เราจะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงหลังคารถคันนี้ทั้งคันรวมถึงสปอยเลอร์ท้ายทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพรีเมียมคุ้ม1 ล้าน โช้คอัพเทอร์โบความคลาดเคลื่อนอยู่ในระดับมิลลิเมตรเท่านั้นฝีมือช่างแข่งระดับ master จากฝรั่งเศสคัดพิเศษล้วนๆ5 ล้านไม่เกิน
ได้ยินนะยังแค่เทอร์โบกับโช้คของฉันกระบะก็ไป5 ล้านแล้ว ยังไม่รวมอันอื่นนะเว้ย เรียกแค่10 ล้านน่ะ ก็ถือเป็นบุญพวกแกแล้วเถ้าแก่เซิน จ่ายเงินมา จ่ายบ้าอะไรแล้ว ไม่มีทางจ่าย
เอาไว้เจอ รถนี่นะ เราเป็นคนซ่อมมันพังเองสมควรรับผิดชอบแต่พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นจริงๆ
ไม่มีเงิน ไม่เป็นไรถ้าฉันจำไม่ผิดนะนายก็คือหัวหน้าหมู่บ้านเซินใช่ไหม เอาอย่างเงี้ยพวกเราจะยอมเสียเปรียบสักหน่อยนายก็ยกสิทธิ์ให้ใช้ถนนเส้นทางภูเขาเส้นนี้ให้ทีมเฟยฉีเอามาฝึกเรื่องรถ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้
ทีมเฟยฉีเหรอ
ถนนเส้นนี้นะเป็นของทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ฉันคนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้นายหรอก
ของหมู่บ้านอะไรกันเล่าฉันตรวจสอบมาแล้วเว้ยถนนเส้นนี้เป็นของบ้านเซินลงทุนสร้างมาล้วนๆนะ เลือกมาจะให้ถนน หรือจ่ายตังค์อ๋อ เรื่องซ่อมรถมันแค่บังหน้านี่วะ ที่แท้แค่อยากได้ถนนเราไปใช่ไหมทีมเฟยฉินมันเร็วจริงๆ
ฝึกซ้อมก็เสียงดังทั้งวันทั้งคืนทั้งเร็วแล้วก็เสียงโครมครามในหมู่บ้านพวกเรานะมีแต่คนแก่กับเด็ก ถ้าให้พวกคุณใช้ไป หมู่บ้านนี้ไม่มีวันสงบแน่แน่
โอเค งั้นก็จ่ายมาดิ
เดี๋ยวก่อน นี่เหรอแผนของนาย
พี่เหิงตอนนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยหลายที่หมายตาไว้แล้วนะนี่แหละวิธีนี้แหละไวสุดแล้วเชื่อผม
ที่หลังเลือกตัดสินใจเองได้ไหม ทำทีมเราเสียหน้าหมดเลยเห็นไหม รถหน้าร้านเป็นของพวกคุณใช่ไหม
ใช่
ทีมชิงหยุนทีมแข่งท้องถิ่น ในเมื่อทุกคนเป็นนักแข่งเหมือนกัน งั้นฉันจะให้ทางเลือกอีกทางนะ มาแข่งกันเลย เอาแบบชนะ2 ใน 3 รอบถ้าพวกคุณชนะได้เรื่องรถฉันจะไม่เอาเรื่องอีกต่อไป แต่ถ้าพวกคุณแพ้แล้วก็ ถนนต้องยกให้พวกเราระหว่างที่เราฝึกซ้อมทุกคนในหมู่บ้านเซิน ห้ามขึ้นเขาเด็ดขาด
ห้ามขึ้นเขาเหรอแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอะพี่เหิงจะลำบากไปทำไมเนี่ยผมจัดการก็
ถ้ามีนักแข่งมือฉมังจริงๆจึงเข้ามาในทีมเราคุ้มค่ากว่าถนนเส้นนี้ อีกเยอะเลยนะ
รังแกชาวบ้านธรรมดา แล้วถือตัวเองเป็นนักแข่งมืออาชีพงั้นเหรอ
ทุกคนที่นี่ก็เป็นนักแข่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันจะเรียกว่าแกล้งกันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะหัวหน้าเซิน คิดให้ดีนะ
จะโดนก็ได้แต่จะบอกให้ว่าพี่สาวฉันเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะเว้ย
อุ้ยเจอพวกเขาเป็นนักแข่งมืออาชีพนะ
อย่าวนเก่งเกินไปนะ
พี่นักแข่งมืออาชีพแล้วไงวันๆพี่ก็ดูแต่คลิปของนักแข่งเทพคนนั้นน่ะ เฉินวางโจไงไม่ใช่เหรอพี่ดูคลิปเขาตลอดเทคนิคการดริฟต์พี่ก็รู้อยู่แล้ว พี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาหรอก
ฉันจะไปเทียบกับเฉินว่างโจวได้ไงล่ะเขาคือตัวเทพของวงการนักแข่งเลยนะฉันน่ะ
แข่งก็แข่ง
เกิดอะไรกันล่ะ
ฟังดีๆนะทุกคนพี่ชายฉันนี่แหละเพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนเขตอำเภอหลิงหยุนแถวนี้10 ลี้100 ลี้ไม่มีใครสู้เขาได้หรอกมีเขาอยู่ เราก็ชนะแน่ เฟยหยุนเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
อาจวินนั่นมาทีมไฟฉีทั้งรถทั้งนักแข่งแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน
นี่พี่ทำไมไปเชียร์คนนอกและเหยียบคนของตัวเองอะ อีกอย่างนะด้วยฝีมือของพี่กับพี่แชมป์ถ้าทีมเรามีทรัพยากรเหมือนกับพวกนั้นก็คว้าแชมป์ไปนานแล้ว
หัวหน้าเซิน ตัดสินใจหรือยังจะจ่ายเงินหรือว่าให้ถนนหรือจะมาแข่งกัน
แข่ง
รอบแรกแข่งเรื่องการควบคุมรถในสนามจะมีขวดตั้งอยู่60ขวดแต่ละทีมส่งตัวแทน3คนขับบนสนาม1รอบไฟที่ใช้สปอยเลอร์ท้ายรถเปิดฝาขวดให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าชนะ
มันจะทำได้ยังไงกันล่ะ
โถ เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยอะ ไงล่ะเกิดกลัวขึ้นมาเหรอ
พี่แชมป์กับฉันเคยรับการฝึกมืออาชีพไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้เรายังขาดอีกคน
แฮมพี่ฉันเองฉันไหวนะ
นายไม่ได้ อาโจ นายลง
พ่อแบบนี้ไม่ได้นะ
ลุงเซินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับถนนของหมู่บ้านเรานะครับจะให้คนนอกแข่งได้ยังไงกัน
ใช่เลยเขาไม่ได้ขับรถมา5 ปีแล้วนะนี่นายมึนงงหรือเปล่าเนี่ย
พ่อทำไมเชื่อคนนอกมากกว่าเชื่อผมอ่ะอีกอย่างผมเป็นตัวสำรองให้กับทีมชิงอยู่นะ ไอ้ยา พูดมากปากเหม็นจะเอาไงตกลงแล้ว ก็ให้พี่แชมป์กับพี่น้องเราสองคนแล้วกัน
โอเค เริ่มได้เลย
พี่สู้ๆนะ
7 6 5 4 3 2 1.
โอ้โห
ชิงเฉียนเยี่ยมมาก
ไอ้ยาฝีมือพี่ฉันเนี่ยเปิดได้อย่างน้อย10 ขวดแน่นอนเลย
ไม่ได้ มุมเข้าโค้งมันกว้างเกินไปแล้ว
พูดอะไรของนายเนี่ย
ดูท่าแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เธอ
พี่โค้งเมื่อกี้สุดยอดไปเลยโค้งต่อเนื่องยากขนาดนั้นชนขวดแค่8 ขวดแถมเปิดได้ตั้ง7แน่
ไม่เลวเลยนะชิงเฉียนดีกว่าตอนซ้อมซะอีกนะเนี่ย
ไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมอาชีพเลยทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
เสือกไม่เข้าเรื่อง
หลบหลบอย่าขวางทาง
ขวดที่7แล้วถ้าพี่ฉันเลยเปิดอีกขวดนึงพี่แพ้แน่
ไม่มีทางหรอกครั้งแรกเขาก็เร็วเกินไปจะไม่มีขวดโดนเปิดอีก
มือสมัครเล่นชัดๆไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะ
Yes เยี่ยมเลยเสมอกันแล้ว
ดูสิหมอนี่พูดถูกอีกแล้วนะ
อายเขาชิบหายใส่หัวไปซะ
ถึงตาฉันแล้ว
เอาพี่แชมป์ อย่าประมาทนะ
นักแข่งมืออาชีพอะไรแค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกชิงเฉียนฉันจะชนะพวกมันสบายๆ
พี่แชมป์สู้ๆนะจัดเต็มเลย เย้5 ขวดแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพี่แชมป์เอาอยู่พี่แชมป์สู้ๆนะคนนี้ดูน่าสนใจนะเนี่ย10แล้วพี่แชมป์สุดยอดจริงๆเลยพี่มา อะไรนี่นายใส่หน้าทำไมพี่แชมป์เป็นคนที่เปิดได้เยอะสุดแล้วนะนายก็เป็นแค่คนนอกยังจะทำเป็นส่ายหัวแน่จริงก็ขึ้นไปเองดิอย่างนายขวดเดียวก็เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะตุ้ย
ดูท่าก็ไม่ใช่เขาอีก10 ขวด ว่าไงล่ะ ยังมีใครอีกไหม
พี่แชมป์พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยแม้แต่นักแข่งที่เป็นถึงมืออาชีพคนที่เปิดได้10 ขวดก็คงมีไม่กี่คนเนาะที่สำคัญพี่ชนขวดแค่6 ขวดเองอะสำหรับที่เป็นแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนของเรา
เจ้าไห่ จัดบทเรียนให้พวกเขาซะหน่อย
ดูไว้ให้ดีนะ ฉันทำให้ดูครั้งเดียว เฮ้ยไอ้น้อง ดูให้ดีนะ
โหสุดยอด13 ขวด เป็นไปได้ยังไง
มากกว่าแชมป์ตั้ง3 ขวดแน่
แถมชนแค่4 ขวดเองนะนี่แหละความแตกต่างของเรากับมืออาชีพ
ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่ง งั้นรอบแข่งขันนี้ พวกแกก็แพ้หมด
ไม่ใช่พวกเขาเลย ดูท่าฉันต้องลงมือเองซะแล้ว ถึงจะทำให้คนคนนั้นเผยตัวออกมา ตั้งตาดูแล้วกันว่าฉันจะสั่งสอนพวกเขายังไง ฉันลงเอง ฮะ พี่เหิง
พี่เหิง แค่พวกนั้นไม่ต้องให้พี่ลงเองหรอก
ตั้งใจดูดีๆล่ะ อยากชนะรอบนี้นะ ไม่ง่ายหรอก
ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่
พอจะเป็นใครก็ช่างเถอะถ้าเก่งจริงคงแข่งตั้งนานแล้วนะ ได้เห็นพี่เหิงลงแข่งด้วยตัวเองเนี่ย เป็นเกียรติของพวกแกเลย
นั่นสิ วันนี้ก็ให้พวกแกดูดีๆนะว่านักแข่งมืออาชีพมีน้ำยาแค่ไหนกันแน่
ไม่ใช่ หน้าคุ้นๆฮะ
10 ขวด
15 แล้ว
16 17 18 ขวด
22 ขวด นี่แหละคือช่องว่างระหว่างพวกเรากับนักแข่งมืออาชีพจริงๆ
พี่เหิง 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 พี่มันโคตรเทพเลย23 ขวดเลยนะเว้ยชนไปแค่2 ขวดเองอะผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจิงไห่หรอกทั่วประเทศเลย ก็ติดอันดับต้นๆแน่ๆ
พี่เหิง ฉันนึกออกแล้ว เขาคือหลีเหิงหลีเหิงจากลีกอาชีพระดับประเทศอยู่อันดับ 28 ของประเทศเลยนะ
อะไรนะ ที่ 28 ของประเทศ แย่แล้ว แบบนี้จะเล่นยังไง
ถึงตาพวกคุณแล้ว
โอ้ยเจอบอกพ่อมาตรงๆเถอะลูกเปิดได้กี่ขวดกันแน่
สัก3-4 ขวดมั้ง
แค่3 หรือ 4 ขวด เราต้องเปิดให้ได้28 ขวดขึ้นไป มันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
อาโจ นายไปเถอะ
เหล่าเซิน
พ่อ
พ่อให้ผมไปเถอะอย่างน้อยก็เปิดได้2-3 ขวดถ้าให้เขาไปแล้วตายจะยอมแพ้ตรงไหนผมไปเอง
โอ้ยเจอ
เสียเวลาเปล่าๆ
วิเจอ
โอ้ยเจอ
<laughs> แค่นี้เองเหรอแค่นี้ยังจะแข่งอีกเหรอ
ไอ้เพื่อนเมื่อก่อนเล่นแต่รถปั๊มหรือไง
เฮ้ย รอบนี้ พวกแกแพ้แล้ว
ยังแข่งไม่จบเลยจะนับยังไงว่าแพ้ ส่งอีกคนลงมาก่อนพอแข่งจบแล้วฉันจะคิดคะแนนให้พวกแกเอง
พี่เหิง เราชนะอยู่แล้วไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
ดูออกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่นชนะไปก็ไม่ภูมิใจหรอกว่าไงล่ะ รอบนี้น่ะพวกคุณต้องโชว์ของจริงแล้วล่ะ
พี่แชมป์งั้นพี่แข่งแทนผมที
ฉัน โอเค งั้นฉันขอสู้ตายเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน รอบนี้ ให้โจลงแทน
พ่อ นี่เขาเป่าหูพ่อด้วยอะไรเนี่ยถึงใช่ขี้แพ้แบบนี้
อาโจ ฝากด้วยนะ แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เฮ้ยแค่เด็กฝึกยังได้กล้าลงอีกเหรอวะลุงเสิร์ชให้ฉันลองเองครับในพอมีโอกาสถ้าให้มันนั้นไปไม่มีทางเลยสักนิด
เขากลับไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีมไก่กาแบบนี้ก็แบบนี้แหละหาคนดีๆสักคนก็ไม่มีฉันว่านะเลิกแข่งซะเถอะไปล้างรถยังดีกว่า
หรือว่า
ขับรถไม่เป็นแท้ๆยังกล้าขึ้นไปอีกพวกแกเนี่ยรีบกลับบ้านไปดีกว่านะพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามให้เขาลงอ่ะ เอ๋
ไม่ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นแน่
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป